สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft ที่ mod Pixelmon ครับตอนนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อะไรพี่นัท
Popular ครับ Pixelmon Popular
Pixelmon Popular ครับผม ก็วันนี้ก็มาเล่นเซิร์ฟนี้เลยเปิดใหม่เล่นเป็นเจ้าแรกครับผม ดูครับ ผมนี่ขีดเต็มเลยครับ แต่เจ้าของเซิร์ฟเนี่ยมีขีดเดียวครับท่าทางจะ lag น่าดู <laughs> โอเคก็ใช้โปเกมอนชุดเดิมครับ
รู้ได้ไงว่ามีขีดเดียว
ฮะ
รู้ได้ไงว่ามีขีดเดียว ดูยังไง
เนี่ยสัญญาณน่ะ สัญญาณน่ะกดแท็บขึ้นมาดิ สัญญาณการเชื่อมต่อ
เฮ้ย อันนี้ขีดเต็มหมดเลยนะ
เหรอ เห็นพี่นัทมีขีดเดียว
ใช่
ไปลองจับโปเกมอนใหม่เลย ต้องใช้ไอเดียเบ็ดตกครับ เกี่ยวเบ็ดกันไม่เกี่ยวเบ็ด
เกียวเบ็ดเกียวเบ็ด
เกี่ยวเบ็ดเกี่ยวเบ็ด
เอาแย่งกันอีก
ถ้ามีอักษรตกใจขึ้นมาก็วิทย์เลย
ไฟแล้ว ตกได้แล้ว
เอาเหรอ
นี่ไงอยู่ข้างๆ
ไม่ โอ้ เฮ้ย เกียว ได้ไอ้เจ้าโกเด้น โกเด้นมันตัวอะไรวะ แล้วก็ไฟเลยพ่นไฟใส่ ชิหายมันเป็นโปเกมอนน้ำนี่หว่า
<laughs>
อ่า critical hit ตายเลยชาเมนเดอร์ โอ้โห เอาอะไรมาสู้ดี โปเกมอนน้ำเหมือนกันนั่นแหละ อีวุยธาตุน้ำครับ ชาวเวอร์ ชาวเวอร์นี่ใช้ ใช่ไอ้ฝักบัวเปล่าวะ
อันนั้นมันโชเวอร์หรือเปล่า
อ้าวเหรอ เย้ย ตายไหมตายไหม โอ้เกือบตายครับ เราช่องใช้โปเกมอนจับเลยโหไหนๆก็ตกมาได้แล้ว จับแม่งเลย ปิ้ว ได้ไหมได้ไหม
นิ่ง นิ่ง
นิ่ง พี่นัทเห็นจับได้ยัง
ดำน้ำลงไปดูก่อน
ขาดอากาศหายใจตาย นี่ตัวอะไรอ่ะ อ๋อใช่ตรงนั้นจำได้อยู่ ได้ไหมได้ไหม อู้นานแฮะ ไม่เห็นด้วย ไม่ได้ลุ้นเลย
ฮะปาออกไปใหม่
รู้สึกว่าค้างไปแล้วหรือยังเนี่ย มันจะค้างหรือยัง สิบนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห
สิบปีผ่านไป
บั๊กครับบั๊กยังเห็นได้ชัดเลย หลุดเลยยัง
รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วทำไม
ทำไม
ปาโปเกบอลไปจังหวะมันเคลียร์ขยะพอดี
อ๋อ ไอ้ที่
โปเกบอลเลยหาย
ไอ้ที่ปลั๊กอินที่มันเคลียร์ใช่ไหมเคลียร์โปเกมอนใช่ไหม
ใช่
แล้วมันก็เคลียร์โปเกมอนตัวนี้ทิ้งใช่ไหม
มันเคลียร์มันเคลียร์ของที่ตกไง อ่า
อ้าวชิบหายละโปเกมอนไม่อยู่ โอเค เดี๋ยวเราคัดครับ เดี๋ยวเรามาใหม่อีกรอบครับ เข้าเกมเอาใหม่ โอเคครับ กลับมาครับ ก็ไอ้โปเกมอนก็อยู่ตรงเนี้ยทำไมทำไมมันจับไม่ได้วะ ขว้างโปเกมอนไปได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับต้องกดสู้ก่อน
ต้องกดสู้ก่อนครับผม เซิร์ฟนี้ครับ ไอ้บินเขาตั้งไว้เรียบร้อยเลยครับ
กัน กันเกียน
กันเกียนขว้างไปเหมือนผมแหละ
กันเกียนเวลาสู้อยู่แล้วมีคนอื่นปาโปเกบอลไปจับอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้พี่นัทเขาถ้าถ้าโปเกมอนที่อยู่ใน battle น่ะ ไม่ไม่สามารถไม่สามารถปาโปเกบอลไปจับได้ มันเป็น mod มันอยู่แล้ว ถ้ามันสู้อยู่อ่ะ เมื่อกี้เห็นคาบิกอนแวบๆมาหาไม่เจอครับ
ทางนู้นทางนู้น
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ทุยมันเริ่มเทิมตรงนี้ไง
เอ้าเราอยู่สปา
เนี่ย อยู่เนี่ยพี่นัท
มันแอบเนียนเป็นต้นไม้หรือเปล่า
โอ้โห ไม่เนียนเลย เนียนตรงไหน
ใส่รองเท้าวิ่งเร็วดิ
ฮะ
ใส่รองเท้าวิ่งเร็ว
แค่นี้ก็กระตุกแล้วนะพี่นัท
เอาละ
ก็กระตุกมากเลยนะ ไม่รู้อะไรมอสตัวนี้ครับ กระตุกมากครับ เอาดูสักปานกลางก็แล้วกันครับอ่ะหายหายกระตุกละ เอาเป็นว่าเอาไอ้แมงป่องเนี่ยได้มาจากไหนก็ไม่รู้อะ ขว้างใส่หน้าปุ๊บ โอ้โหเลือดมันเหลือครึ่งนึงเยี่ยม skill นี้เลย จัดไปครับ
skill จับว่างั้น
skill อะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ย ไอ้คาบิกอนครับ มันต้องใช้ไอ้ มันชื่อว่าอะไรวะบอลใช้อะไรบอลจับวะ
Heavy Ball หรือเปล่า Heavy Ball ไหม
เออ Heavy Ball ครับ Heavy Ball จับ เอาเนี่ยแหละ โอ้เข้าแรงเข้าแรง เดี๋ยวดู skill พุ่งชนนะครับ ว่าจะเข้าเยอะไหม เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปแนะนำสถานที่กันก่อนครับ โดยแอดมินครับ ว่าไปทางไหนได้ได้มั่งครับ ตอนนี้ต้องจับคาบิกอนกันก่อน แมงป่อง sleeping ทุยหลับ เจริญละ เปลี่ยนโปเกมอนนะมัน อ้าว ไม่สามารถเปลี่ยนโปเกมอนได้ อ้าว เจริญละ ตัว skill อะไรมั่งก็ไม่รู้ว่า วัตติ้งหลับ ครับ ตอนนี้หลับ
คงโดนกระทืบตายในไม่ช้า
เปลี่ยนโปเกมอนไม่ได้ โอ้โห
หลับอยู่
หลับอยู่ครับ หลับอีกแล้วโอ้ย
ใครหลับ
ฮะ
ใครหลับอีกแล้ว
แมงป่อง แมงป่อง แมงป่องหลับ ตื่นแล้ว เถินต่อไปเป็นของข้าละ จัดไป อีกทีเดียว
อีกทีเดียวนี่หมายถึงแมงป่องหรือคาบิกอน
อีกทีเดียว ขับไปก้อนดิ เออแดงแล้วเลือดแดงแล้ว แบ็ค Heavy Ball อยู่ไหมมีไหม พี่นัทเอามาให้ไหมเอ้ยนี่ไง Heavy Ball ครับจับเลยครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะเคลียร์จะเคลียร์ item ในอีกหนึ่งนาทีใจเย็น
เอ้ยไปแล้ว อ๋อนี่ครับมันเป็นแจ้งเตือนนะว่าจะมีการเคลียร์โปเกมอนครับ แต่ถ้าอยู่ใน battle มันไม่ทันแล้วครับอ้าวหลุดโอ้ เอาอีกทีนึง ก็ถ้ามันจับนานๆแบบนี้ต้องใช้ Timer Ball เคลียร์แล้วหรือยัง
ยังยังยัง
หลับอีกแล้วอ่ะ
<laughs> เดี๋ยว
Timer Ball อยู่ไหนวะ นี่ครับ Timer Ball จับเลย แต่ตอนนี้ไม่เห็นตัวคาบิกอนแล้วมันอยู่ทางไหนวะพี่นัท
อยู่ข้างๆ
ด้านข้างเหรอ
เฮ้ยย่อลงไปแล้วย่อลงไปแล้ว
โดน Timer Ball จับไปอ่ะ
หลุดแล้ว
โอ้โหยังหลุดอีก แหม เคลียร์ล็อกละ อีกทีดิ อะไรกันนักหนา
เคลียร์เคลียร์
Sleep อ่ะ
ของผ่านไปแล้ว
Sleep Sleep อ่าหมดไปหลายบอลละ
บางคนจับด้วยลูกเดียวก็ได้ได้เลย
อ่า Lucky Ball Heal Ball Dusk Ball เอา Dusk Ball กันละกัน
งัดทุกท่ามาใช้แล้วใช่ไหม
งัดแล้ว <laughs> ทุกอย่างแล้ว
จ้องจ้องจ้อง
เดี๋ยวใช้โปเกบอลแดงๆจับละ
เขียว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  นิ่ง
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 นิ่ง แตกยัง เย็ด
ได้ ได้แล้ว
ได้แล้วครับโอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูที่คอมพิวเตอร์ครับ นี่คาบิกอน เอามาแทน อะไรดี ปิกาจู ฮิวครับ แหมต้องฮิวกันก่อน
โอ้โหแต่ละตัวจับด้วยบอลแดงทั้งนั้น
<laughs> บอลแดงล้วนๆ โอเคเอาคาบิกอนมาอวดว่าเป็นตัวเมียว่ะ คาบิกอนตัวเมีย
ถูกใช่แน่นอนเพราะว่าไม่มีปิกาจู
เอ้ยไม่มีปิกาจู ม
ไปส่องไปส่องปิกาจูมันอีก
ี ยังอุตส่าห์ไปส่องมันอีก โอเคเราปรับ มุมมองกล้องไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะหายกระตุก แต่ตอนนี้มันหมอกเยอะเกินไป ไกลมาก ตั้งค่ากราฟิก ไกล อ่า นี่หายกระตุกครับ อ่า ส่วนตรงนี้ครับพี่นัทนี่คืออะไร
ที่แจกของครับ
ที่แจกของครับ
ของสร้างบ้าน
สามารถสร้างบ้านได้ครับ แต่ว่า ขุดไม่ได้ครับ ขุดเอาหาของไม่ได้ครับ ก็ต้องเอา หินแร่และดินตรงเนี้ย เอาไปสร้างบ้านกันเองครับ แต่พี่นัทโซนไหนสร้างบ้านได้นำไปดิ
มานี่มานี่ เอาหินยังเอาหินยัง
ฮะ ไม่ไม่ไม่เข้าไปไปดูก็พอแล้ว
หยิบหินไปยัง อ่ามามามา
ขี้เกียจสร้าง
warp zone
warp zone สี่วิ สี่วิ อ่า ตอนนี้ถึง warp zone ครับ
อันนี้จะเป็นจุดศูนย์รวม warp ครับอันนี้ นี่ free zone warp ไปสร้างบ้าน
อ๋อ ไหนเข้าไปดูที่ free zone
ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆขุดได้
โอ้โล่งมาก มีโปเกมอนด้วย เดี๋ยวเจอโปเกมอนใหม่พี่นัทตามมา
โปเกมอนเพียบ
ตามมา โปเกมอนใหม่
เห็นได้ไงเนี่ยอยู่ไกลขนาดนั้น
ก็ปรับแบบฟาไงพี่นัทโอ้โห เสือกไม่กระตุกเฉยเลยนะ เอาไงเนี่ยมันไฟเลยไหม จะคาบิกอน
มันตีกันเองอยู่คู่หนึ่ง
มันตีกันเองสู้ไม่ได้หรอก นี่คาบิกอน คาบิกอน เอา skill อะไรที่มันมี skill หลับอ่ะ เนี่ย Chip Away เหรอ หลับแล้วก็ตีปั๊บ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 ประมาณนั้นอ่ะ โอ้โห โดนเตะก่อนหนึ่งที โอ้ ครึ่งหลอด โอ้โห นี่เป็นท่าโจมตีนี่หว่า เอาอีกทีดิ ที่ โอ้ตายเลย โอ้โห
คาบิกอนโหดมาก
คาบิกอน โหดโหด เขาโหดมาก มันตัวใหญ่จริงๆนะ ใช้แค่วีบอลจับไม่ได้อ่ะ
<laughs>
เออ ไงผู้ชนะจากไฟกันไฟเมื่อกี้ แกงก้า
เราจะซ้ำเติมใช่ไหม
ซ้ำเติมด้วย skill นี้เลย โอ้โห เกือบตาย เกือบตายทีเดียว ใช้ Fast Ball จับครับผม Fast Ball ก็คือว่า
เฮ้ยตัวนี้วิ่งเร็วเหรอ
ฮะ
ตัวนี้วิ่งเร็วเหรอ
ไม่ใช่ Fast Ball ก็คือถ้าเราใช้
เอาเหรอ
turn ในการจับน้อยที่สุดน่ะ มันจะทำให้จับได้ง่ายไง เช่นเมื่อกี้เราเราสู้แค่ turn เดียวไงพี่นัท อืม อันงั้นก็ Fast Ball จับไม่ได้ งั้นก็ใช้ ใช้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 
โปเกบอล <laughs>
เอานี่ไง เขาเรียกว่าล่าว่าว่าว่า Love Ball
รักนะจุบุจุบุใช่ไหม
ใช่ Love Ball ครับ บอลนี้ ถ้าเราจับมัน มันก็จะทำให้ใช้ตัวมันเนี่ยไปจับโปเกมอนอื่นได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่ว่าจับมันง่ายได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือว่าเราต้องเอามันเนี่ยไปจับคนอื่น โอเค ได้แล้วพี่นัทโปเกมอนใหม่ อยู่ในคอมพิวเตอร์
ไหนอ่ะ นี่นี่นี่พี่มีพี่จับไว้แล้ว
ไหนโอ้
นี่
โหกันก็
test แล้ว test แล้วมีตัวเดียว
นี่ หรือหรือหรือจะไฟหรือจะไฟ
จับไฟเหรอ
ไฟเหรอมา โอ้โหเลือด
สามสิบสี่นะเนี่ย
ชิปเว่ เตะเลยคาร์บิคอน เตะมัน
ตัวตัวใหญ่เท่ากันเฮ้ยโดนดอกเดียว
คิติคอนฮิต
เลือดเหลือศูนย์แล้วเรียบร้อย
<laughs> เห็นไหมคาร์บิคอนโหด อ้วนไหมอ้วนไหมอ้วนผี
ขนาดเท่ากันนะเนี่ย ไซเบอร์ลองขุดดูหน่อยขุดได้ไหม
<laughs> ไหน ขุด ได้
โอเค
ยัด คิดว่าแถวนี้น่าจะเป็นรูแน่นอน
<laughs>
เละอ่ะ แล้วมันแล้วมันพก protect ไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ครับใช่ครับ protect ไม่ได้ครับ
โอ้งั้นแถวนี้มันจะต้องเป็น ถ้าถ้าไม่เป็นเมืองมันก็จะเละนะ โอเค
ตรงนี้เป็น free zone อยู่แล้วใครอยากสร้างอะไรก็สร้างครับ
ตีโซนเนาะ
กับสเป้า
กับ spawn S P A W N รอซีวีครับ โอเค เราจะ warp ไปที่ warp zone มีเมืองอื่นด้วยใช่ไหมพี่พี่นัท
ใช่ครับมีเจ็ดเมืองครับตอนนี้
เจ็ดเมืองครับ <coughs> มี มี mod เซิร์ฟแล้วหรือยัง ยัง
ยังไม่มีมีแต่แอดมิน
มีแต่แอดมินคนเดียว
ไม่หมายถึงแอดมินแอดมินเซิร์ฟนี้มีแล้ว
อ๋อ ก็คือพี่นัทไงโอ้โหแอดมิน
ไม่ใช่
เมืองแรกชื่อว่าอะไรเนี่ย โอ้โหตั้งชื่อนี่โอ้มีค่า warp ด้วย
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทหนึ่งบาท
ถ้าไม่อยากเสียตังค์เดินเอา
โอ้โหต้องเสียอยู่แล้วล่ะ อ่ะงั้นก็ไปดูที่เมืองหนึ่งครับ คลิกขวา สิวิ ไหน เมืองหนึ่งมีชื่อว่าเมือง อ่าอาวิโลบูด็อกซิตี้ครับ อ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ไหนไหนไหนตรงไหนว่าอ่านอ่านว่าบูด็อกวะ
อ่า อาวิโลบูด็อกเออหัวหน้าทีมอาริอันที่ได้แชมป์โลกโดต้าไปเมื่อไม่กี่วันนี้
อะไร
โอ้ เราจะมาเมืองหนึ่งเพื่อ มาดูว่ามีโปเกมอนเซ็นเตอร์หรือเปล่า
เพื่อ มี
นี่ใช่ไหม เออเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงก่อน